สวัสดีครับ เมื่อกี้ผมทำคลิปไปแล้ว แต่บังเอิญไม่มีปัญหานะครับ ก็เลยเอามาทำใหม่ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเผาถ่านนะครับ พี่น้องท่านใดที่คิดว่านะครับจะมาทำถ่านเหมือนพี่จ่านะครับ จะต้องมีข้อคิด หลาย ๆ เรื่องนะครับ ที่ผมต้องมาเป็นห่วงพี่น้องอยู่หนึ่ง เรื่อง การหาวัตถุดิบ นะครับทั้งวัตถุดิบทั้ง การเผาการตลาดนะครับ แต่ถ้าเกิดเราคิดว่าเราจะไปทำแบบ เล็กๆน้อยๆพอได้ ค่ากับข้าวค่าขนมแต่ละวันเนี่ยก็ได้นะครับ วันละ500 300 1,000อะไรอย่างงี้แล้วแต่เรา แต่ถ้าเกิดคิดจะทำธุรกิจใหญ่ๆเหมือนพี่จ่าทำนะครับ อยากให้คำนึงถึง ลักษณะของไม้นะครับ ไม้เนี่ยต้องเป็นไม้ที่แห้งนะครับ หลายคนเคี่ยวผมเจอโทรศัพท์แต่ละวันเนี่ยค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับเรื่องการถามเรื่องไม้ ไม้ไม่สุกบ้างนะครับ เผายากบ้าง มันเกิดจากนะครับไม้ที่ ยังไม่แห้งพอนะครับ พี่น้องไปเผาไม้ที่สดๆเนี่ยมันก็สิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะครับ ซึ่งผมตอนนี้นะครับผมเองเนี่ย จริงๆแล้วยังไม่ถึงเวลาที่ต้องเผานะครับ ผมเองได้เตรียมฟืนเตรียมไม้ตากแดดไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ เพื่อในการดำเนินการเผาทีเดียวเลย ในการ อพอไม้มันแห้งเนี่ยผมก็จะเผานะครับก่อนอื่นนะผมก็ได้ข่าวดีจากทางประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ชักชวนผม เริ่มทำธุรกิจเกี่ยวกับถ่านอัดแท่งนะครับ ส่งออกประเทศจีน จากสปปลาวนะครับ เขาจะเป็นผู้ลงทุน รายใหญ่ เดี๋ยวจะเดินทางเข้ามาผมที่ จังหวัดร้อยเอ็ดเร็วนี้นะครับ ก็เป็นข่าวดีสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยู่ในเครือข่ายของผมนะครับ ในเครือข่ายของการเผาถ่านไม่ว่าจะเป็นทางพี่อาตำรวจ แล้วก็ทางอดีตทหาร ทางพี่แจ็คนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆในวงการค่อนข้างหลายคนที่เริ่มธุรกิจนี้นะครับ เกี่ยวกับการเผาถ่าน ซึ่งแต่ละท่านเนี่ย ยังไม่มีประสบการณ์ ผมเองศึกษามาค่อนข้างเยอะ แล้วก็มาเรียนรู้ด้วยตัวเองหลายๆอย่าง เช่น ตอนนี้นะครับในการเผาถ่านแต่ละครั้งเนี่ยเราต้องทำให้ครบวงจร 1 น้ำส้มควันไม้ 2ถ่านอัดแท่งนะครับ 3ก็เป็นถ่านชาโคหรือถ่านไร้ควันที่เราทำอยู่ ทีนี้ถ้าเราเผาถ่านชาโคอย่างเดียว ข้อเน้นย้ำเลย ผมจะเน้นทุกคลิปทุกคลิปในการบอกพี่น้องนะครับ คือต้องใช้ฟืนที่ แห้งสนิทเท่านั้นถึงจะคุ้มค่า ไม่งั้นท่านจะสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงในการที่มาเผามันตลอดเวลานะครับ อย่างวันนี้นะครับผมเผา ไม้ยางนา นะครับเผาตั้งแต่เมื่อคืน จนไปหยุดเผาประมาณ2 ทุ่มเศษเพราะผมไม่ไหว นะครับร่างกายเริ่มอ่อนล้า แล้วก็มาวันนี้อีกตั้งแต่เช้ายันมืดนะครับ เมื่อสักครู่นี้เองตอนนี้ประมาณ3 ทุ่มนะครับ เพิ่งได้หยุดเตาไปเพราะว่าไม่ไหวเหนื่อยพัก แต่สิ่งที่ผมได้นะครับ ผมได้จากการเผาไม้สดเนี่ยคืออะไร คือเศษถ่านในการที่ผมจะเอามาทำถ่านอัดแท่งเป็นวัตถุดิบถ่านอัดแท่งนะครับ และมันได้ปริมาณค่อนข้างเยอะ น้ำส้มควันไม้ก็เยอะ เศษถ่านเขาเยอะไอตัวถ่านในเตาเรารู้ปริมาณอยู่แล้วประมาณ7กระสอบต่อเตา นะครับซึ่งผมยังไม่คิดถึงตรงนั้น เพราะว่า ต่อให้ผมเผาตอนนี้ไปเนี่ย ไปขายมันก็ยังไงก็ได้ขายอยู่แล้ว นะครับตะเวนขายแถวหมู่บ้านก็ไม่พอขายอยู่แล้ว เอาเป็นว่าผมเริ่มผลิตตัวที่มันจะสามารถเป็นวอลุ่มในการส่งออกหรือ ทำทุกอย่างให้มันลงตัวเกี่ยวกับเรื่องถ่านอัดแท่งนะครับน้ำส้มควันไม้ก็ทำสะสมเอาไว้นะครับไว้เยอะเยอะเท่าไหร่ยิ่งดี ของพวกนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับไม่เน่าไม่เสียมันก็ขายได้ ช้าเร็วมันขายได้ แต่ตอนนี้นะครับเรื่องการผลิต เครื่อง ในการทำถ่านอัดแท่ง หนึ่งละ สอง เกี่ยวกับการกลั่นน้ำส้มควันไม้นะครับปริมาณที่จะได้มา มันมีหลายๆอย่างปัจจัยในการที่จะเอา พวกวัตถุดิบมานะครับเราจากไหนบ้าง ผมได้มาจาก การเผาเอาเชื้อเพลิงไปเผาถ่านชาโค เคี่ยวถ่านที่สดๆนะครับค่อนข้าง สดๆไม้ฟืนที่ยังไม่แห้งเนี่ยครับเพื่อเอา วัตถุดิบตัวนั้นมาทำเป็นถ่านแท่งแล้วก็ได้น้ำส้มควันไม้ปริมาณที่ค่อนข้างเยอะพอสมควร ลำพังที่เราจะต้องมาเผาเอาถ่านชาโคเนี่ยถ่านไร้ควันนี่นะครับพี่น้อง ถ้าคิดจะทำแบบ ไม้แห้งๆหรือใจร้อนทำเนี่ยผมไม่แนะนำเลย นะครับท่านจะมาผิดทางอย่าทำอย่างนั้นนะครับรอให้มันแห้งรอให้มัน ไม้แตกกลางก่อนนะครับยิ่งแห้งเท่าไหร่ยิ่งดีท่านจะได้ไม่ต้องสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง ซึ่งมันทำให้เราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงมหาศาลมากกว่า ฟืนในเตาเราด้วยซ้ำไปบางครั้งนะครับส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดไม้เราแห้งเมื่อไหร่นะครับ ใช้เวลาเผาเพียงแค่ไม่เกิน1ชั่วโมง ก็จบกระบวนการได้มันก็โอเคว่าคุ้มนะครับ เพราะงั้นหลักการ ปัจจัยหลักในการทำถ่านชาโคหรือถ่านไร้ควันเนี่ยนะครับหนึ่งไม้ต้องแห้ง นะครับแค่นั้นเองไม่มีอะไร แล้วก็ให้มันสั้นลงนะให้มันสั้นให้มันแห้งให้มันเผาได้หมดจดมายิ่งสั้นยิ่งแห้งยิ่งผ่ายิ่งแตกเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับมันก็ใช้เวลานิดเดียวในการเผาเราจะมีจุดคุ้มค่า สูญเสียเชื้อเพลิงได้น้อยลงนะครับแต่ถ้าฝืนอยู่นะครับก็ได้ทำ <laughs> บอกเลยอย่างเดียวคือได้ทำ นะครับมันก็จบแต่ถ้าเราปรับปรุงระบบทุกอย่างตามที่ผมทำคลิปให้ดูนะครับอย่างเช่นทำห้องเชื้อเพลิงใหม่ ทำระบบน้ำส้มควันไม้ดีๆแล้วก็สร้างเครื่องนะผมเองก็สร้างทีมงานสร้างเครื่องขึ้นมาเอง ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นที่ประกอบเครื่องนะครับยังไม่มีการเผยแพร่ภาพหรือจะให้รายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันสร้างยังไงมันผลิตจากอะไรบ้างเน้นไปทางวัสดุรีไซเคิลนะครับที่พวกผมทำเนี่ยรีไซเคิลเพื่อให้พี่น้องสามารถประยุกต์ทำเองได้นะครับแต่ถ้าเราซื้อใหม่เลยมันก็ซื้อได้นะครับแต่มันไม่ภูมิใจ ผมอยากสร้างเองนะครับผลิตทุกอย่างเองไม่ว่าจะเป็น เดี๋ยวรอทำเครื่องอัดถ่านเสร็จก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของไม้ผ่าฟืนไม่ใช่ไปจุดเครื่องผ่าฟืนนะครับหรือแยกไม้นั่นเองไม้ท่อนใหญ่ๆนะครับแยกมันจะเผาได้ง่ายกว่าไม้เป็นท่อนๆนะครับถ้าเป็นไม้ที่ท่อนใหญ่ๆเนี่ยถ้าเราผ่ามันแล้วเนี่ย นะข้างในมันก็จะคายความชื้นออกมาจะเผาง่ายกว่าไม้ฟืนที่มีเปลือกหุ้มนะครับผมเคยทำมาแล้วแล้วก็เป็นฐานที่สวยงามนะครับ เกี่ยวกับ <coughs> เรื่องการส่งออกนะครับวันนี้ก็ได้ข่าวดี ไม่รู้ผมพูดไปหรือยังพอดีแบตหมดก็ซ้ำย้ำอีกรอบหนึ่งก็คือเป็นข่าวที่ค่อนข้างดีสำหรับผมวันนี้ แต่ว่า มันอยู่ในช่วงของข่าวของครูแดนอยู่นะครับซึ่งได้ทราบข่าวว่านายชัยเนี่ยได้หลบหนีมาทางประเทศลาวนะครับก็มีนายทุนติดต่อผมมาอยู่พอดีอาจจะเป็น เกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไม่นั้นผมไม่ทราบแต่ผมดูในโปรไฟล์หรือว่าเช็คทุกอย่างแล้วค่อนข้างจะชัดเจนในการที่เป็นนายทุนเกี่ยวกับงานไม้งานเผาถ่านส่งจีนนะครับแต่ก็ยัง รอให้ท่านขึ้นมาที่นี่ก่อน นะครับในการเดินทางไปเนี่ยผมต้องไปคนเดียวนะครับไปคนเดียวก่อน ชีวิตผมมันไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วนะครับมันมาทางนี้แล้ว แต่ชีวิตน้องๆชีวิตคนรอบข้างผมก็จะให้เขาทำงานที่นี่ก่อน นะครับจนกว่าผมจะแน่ใจว่า มันไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องครูแดนนะครับหรือเรื่องอื่นก็ช่างถ้าผมหายไป ไม่ต้องสงสัยนะพี่น้องอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ก็ได้ผมไม่กลัวนะผมไม่กลัวผมยินดีที่จะไปเพื่อสร้างอนาคต หรือไม่มีอนาคตก็ช่างมันผมได้ทำทุกอย่างไว้ให้คนที่นี่แล้ว นะครับแต่ว่าต้องรอเขาเดินทางมาที่นี่ก่อนแล้วก็มาทำอะไรสักอย่างเพื่อเป็นการผูกมัดใจผูกสัญญาก่อนอย่างเช่นอาจจะต้องให้เขามา ร่วมหุ้นลงทุนในการทำเครื่องจักรขึ้นมาสักตัวหนึ่ง นะครับในการที่เราจะนำส่งออกประเทศจีนเนี่ยนะครับเราก็ต้องสร้างเครื่องจักรที่มันขนาดใหญ่ปริมาณผลิตได้เยอะๆอะไรอย่างนี้ในการที่เรานำส่งนะแล้วก็ผมก็มีทีมงานมีพวกเกี่ยวกับเรื่อง ผลิตวัตถุดิบนะครับอย่างเช่นถ่านเศษถ่านอัดแท่งเนี่ยได้ จำนวนมหาศาลพอสมควรนะครับซึ่งผมก็สอนพวกเขาทำอยู่แล้วพี่น้องก็เห็นในการที่ผมเอาคลิปมาเผยแพร่เกี่ยวกับการหาวัตถุดิบทำวัตถุดิบทำยังไงนะครับส่วนการเรื่องการตลาดที่จะออกไปต่างประเทศเนี่ยผม มามองว่า ถ้าผมมัวแต่กลัวนะครับมัวแต่กลัวมัวแต่หวั่นความสำเร็จมันไม่เกิด นะครับในเมื่อเราเดินมาทางนี้แล้วก็ไปให้มันสุดนะครับผมเองก็ ส่วนตัวผมไม่เคยกลัวไม่เคยกลัวอะไรทั้งสิ้นแต่บังเอิญมันมาเกี่ยวคาบเกี่ยวกับเรื่องของครูแดนด้วยนะครูแดนก็ หวั่นๆอยู่เหมือนกันว่าพี่จะเป็นแผนลวงของทางนู้นหรือไม่นะครับหลอกให้เราไปอะไรเงี้ย เราก็ต้องเอาความมั่นใจจากทางนู้นมาให้เรา คือสร้างความชัดเจนก่อนเดี๋ยวผมมีวิธีของผมอยู่นะพี่น้องคอยติดตามแล้วกันนะว่าผมจะทำไงในการที่เราจะสร้างระบบ ฐานผลิต ที่นี่จังหวัดร้อยเอ็ดนะเป็นฐานผลิตหลักนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเขาต้องการส่งออกอะไรเงี้ยนี่คือแผนการตลาดที่แผนงานที่ผมจะต้อง วางเอาไว้เพื่อความมั่นใจของทีมงานนะครับว่าสิ่งที่เรากำลังจะเดินอยู่นะครับแล้วก็สิ่งที่ผมกำลังพาทีมงาน มุ่งไปด้านข้างหน้า มันจะเป็นแบบรูปแบบไหนนะครับ ก็อยากให้พี่น้องติดตาม แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าสิ่งไหนที่ผมได้เผยแพร่ไปทำคลิปไปให้ดูเนี่ยมันมีประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องประสบการณ์ต่างๆที่ผมถ่ายทอดนะครับ อาจจะช้ากว่าเขาล้าหลังของเขาหรืออะไรก็แล้วแต่ผมไม่ทราบนะครับ ผมเองไม่ค่อยดูของใคร ผมไม่ได้ทำงานนะครับ คิด แล้วทำ ผิดถูกลองด้วยตัวเอง บางอย่างทำเลยก็ถูกต้องเลย บางอย่างทำไปก็ผิดพลาดก็ต้องแก้ไข นะดีนะที่ว่าเครื่องอัดแท่งเนี่ย มันออกมาแล้วมันดีเลย แล้วมาเสียทีหลังเราก็สามารถจูนหาจุดบกพร่องของมันนะครับจนทุกอย่างมันโอเคครับเราต้องหาอย่างเช่นส่วนผสมบ้าง นะครับแรงอัดบ้างอะไรบ้างรอบเครื่องบ้างมันก็ต้องมี ความสัมพันธ์กันแต่ละอย่างนะครับเราต้องค้นหาความ สมดุลในการทำงานให้มันลงตัวให้ได้ จากความผิดพลาดเราเองนี่แหละนะครับ ก็คงมีเท่านี้ครับพี่น้องเอามาเล่าให้ฟังเพราะว่าผมทำคลิปหน้าเตาไปแล้วเหงื่อแตกโชกๆนะครับ คิดได้ก็เลยรีบมาพูดพอดีว่าไมค์มีปัญหานะครับไมค์มันไม่ชัดก็เลยต้องขออนุญาตมาทำในห้องนะครับอาจจะเสียงกล้องนิดนึงพอดีว่าห้องนอนเพิ่งทำเสร็จใหม่นะครับ แต่ยังไม่ได้เข้านอนหรอกนะครับมาทางห้องทำงานผมทำ ห้องทำเพลงผมนี่แหละรอขึ้นวันใหม่ นะครับขึ้นวันใหม่ประมาณวันพฤหัสเนี่ย6 ค่ำนะครับ จะเป็นห้องทำงานส่วนตัวเล็กๆน้อยๆนะครับเอาไว้ พักผ่อนเวลา เลิกงานนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องยังไงก็ติดตามทุกๆคลิปดีกว่านะครับจะได้เห็นอะไรใหม่ๆใครที่คิดจะทำธุรกิจพวกนี้ก็ต้อง มีผู้รู้เดินหน้าผิดพลาดก่อนจะได้ไม่ต้องมาเดินผิดพลาดเหมือนเขา นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจทีมงานพวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ เจริญพร